อ้าวทำไมคนอื่นเขามีรูปใน Microsoft Teams ตอนประชุมกันนะ เฮ้ยจอม ไปไหนไม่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 กันช่วยพี่หน่อย
ครับพี่
คนอื่นเขามีรูปกันว่ะแล้วมันใส่รูปยังไงวะเนี่ยใน Microsoft Teams
เอาแล้วพี่ไม่บอกผมตั้งแต่แรก
อ่ะ
เดี๋ยวผมไปตามพี่ผมให้
อ้าวผมก็นึกว่ามึงเป็นโอ้อะไรวะเนี่ยเสียเวลาวะ
A few moments later.
เป็นไรครับพี่มีน
อ้าวต่อมาพอดีเลยเนี่ยดิพี่เข้า Microsoft Teams อ่ะ
อ่า ครับพี่ เออ
แล้วมันไม่มีรูปอ่ะคนอื่นเขามีรูปกันหมดเลยน่ารักสวยๆแล้วหล่อหมดเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อพี่แมนหัวเท่าไอ้นี่
เออใช่สิมันยังไงวะถึงไม่มี
เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็นดิ
โอเคเดี๋ยวผมสอนให้มา
โอเค
ในหน้าต่าง Microsoft Teams กดที่โปรไฟล์ของตัวเองที่มุมขวาบน เอาเมาส์ไปชี้ที่รูปโปรไฟล์ของตัวเอง จะขึ้นรูปกล้องถ่ายรูป กดปุ่มกล้องถ่ายรูป จากนั้นเลือก Upload Picture ตัวโปรแกรมจะขึ้นหน้าต่าง Browse ให้เราหาที่อยู่ของรูปที่เราต้องการเลือก จากนั้นให้กด Save เพียงเท่านี้คุณก็จะได้รูปโปรไฟล์ที่คุณต้องการ
โหไม่มา easy ยังวะ
อืมแค่นี้แหละพี่
เฮ้ยดีเลยมา
ครับ
งั้นถ่ายรูปพี่หน่อย
ได้ เฮ้ยพี่เอารูปประชุมผู้ใหญ่อะมันต้องแบบสุภาพสุภาพไปดิ
อ่ะ
เออ
ได้
เออ
เออได้ อ่ะเรากินน้ำแล้วไม่ถ่ายให้กู
อืม
เอามาถ่ายให้ก่อนเด้